สวัสดีครับวันนี้เรามาดูดวงรายวันครับกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน แปด ปีเถาะนะครับเรามาดูดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับประจำวันนี้นะครับเราจะมาดูด้วยวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับเห็นว่ามีผังเลขเจ็ดตัวเก้าฐานขึ้นกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับคราวนี้เนี่ยจะเห็นว่าในแง่ของการงาน ของคนที่เกิดวันอังคารจะเห็นว่า จะเป็นภพกัมมะนะครับกัมมะก็เป็นดาวอังคารสัมพันธ์ปุตตะนะครับ สัมพันธ์อัตตะนะครับแล้วก็สัมพันธ์อัตมาแล้วก็สัมพันธ์กับนาวัง เห็นว่าในแง่ของการงานในวันนี้ตกฐานเก้าก็ถือว่าเป็นฐานที่ดีมากแล้วก็ไม่ชนภพเสียเลยแสดงว่าการงานในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่ง ของของคนเกิดวันอังคารนะครับซึ่งการงานนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับปุตตะเกิดข้องกับงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าเกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กๆนะครับหรือว่าลูกน้องที่อายุน้อยกว่านะครับแล้วก็สัมพันธ์กับนาวังก็อาจจะต้องมีการเดินทางสำหรับเรื่องการงานในวันนี้แต่เนื่องจากตกฐานเก้าก็ถือว่างานในวันนี้จะผ่านไปได้ด้วยค่อนข้างจะดีมากนะครับ สำหรับลาภผลของคนเกิดวันอังคารก็มาดูที่ภพลาภะก็เป็นดาวพุธนะครับลาภะสัมพันธ์อรินะครับสัมพันธ์หีนะ แล้วก็ยังสัมพันธ์กับตัวภพสมบัติแล้วก็สัมพันธ์กับยาติ อันนี้แล้วก็ตกฐานสิบสองนะครับจะเห็นว่า ลาภผลในวันนี้เนี่ยอาจจะ เป็นลาภผลที่ต้องมีการลงแรงเหนื่อยเพราะว่าสัมพันธ์กับภพอริและก็หินะอาจจะต้องมีการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้ลาภผลแต่ว่าเนื่องจากตกฐานสิบสองนะครับ ฐานสิบสองก็เป็นฐานของราหูเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเห็นว่า ลาภผลที่ได้ก็อาจจะเป็นลาภผลที่ได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเพราะว่าฐานราหูเป็นฐานของของสิ่งโมเมาสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับเพราะลาภผลในวันนี้ก็นอกจากต้องแก้ปัญหาแล้วผลจากการที่ได้ลาภผลก็จะได้ไม่เต็มที่นะครับหวังสักร้อยอาจจะสักห้าสิบก็ยังดีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ต่อมาจะเป็นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารที่มีคู่แล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าภพปัตตนิเนี่ยก็จะเป็นดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ยภพปัตตนิสัมพันธ์กับธนังนะครับสัมพันธ์กับพยายะ สัมพันธ์กับ ภริยังสัมพันธ์กับในแง่ของมหาอุปถัมภ์แล้วก็ตกเป็นฐานที่สิบสี่ ซึ่งเป็นฐานจักรพรรดิแสดงว่า คู่ครองของคนเกิดวัน อังคารเนี่ย อาจจะต้องระวังอาจจะมีต้องอาจจะไปผู้อาจจะไปการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ครับหรือว่าจะไปวัดหรือว่าอาจจะไปโรงพยาบาลหรือว่า ต่างๆก็ได้นะครับวันนี้ก็ให้ระวังสุขภาพของคู่ครองไว้บ้างนะครับแล้วก็ ในแง่เนื่องจากตกฐานสิบสี่นี้ก็ถือว่าเป็นฐานที่ดีก็แสดงว่าถึงแม้ถ้าจะต้องไปโรงพยาบาลก็อาจจะไม่ต้องห่วงอะไรเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันอังคารสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่เป็นยังเป็นคนโสดเราก็จะมาดูที่ภพปุตตะนะครับภพปุตตะของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นปุตตะ และดาวอังคารสัมพันธ์กับอัตตะนะครับสัมพันธ์กับกัมมะ ฐานเก้านะครับและคงสัมพันธ์กับอาตมา สัมพันธ์กับนาวัง อันนี้จะเห็นว่าภพปุตตะเนี่ยถ้าลากลงก็จะเจอฐานสิบห้าด้วยจะเป็น ฐานของจันทร์นะครับแต่ว่าภพปุตตะอันเนี้ยไม่ได้ชนเสียแปลว่าคู่วันนี้เนี่ยอาจจะเป็นมีคนที่เข้ามาคุยด้วย ถ้ามีคนเข้ามาคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่เจอหน้ากัน เเดินทางขึ้นรถเมล์ เดินทางหรือว่าขับแท็กซี่หรือว่าเดินกันระหว่างทางก็สามารถขับพบนาวังก็ได้วันนี้ถ้าคนถ้าคนโสดนะครับถ้ามีคนเข้ามาคุยด้วยก็จะเป็นเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ยังสัมพันธ์กับจันทร์ก็คือคู่ของอังคารกับจันทร์ก็อาจจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างอาจจะสวีทกันหน่อยอาจจะมีเจอกันแล้วถูกใจนะครับอันนี้เพราะว่าจันทร์อังคาร นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับวันนี้นะครับ ต่อมาก็ไปดูเกณฑ์ของเรื่องสุขภาพจะเห็นว่าในแง่สุขภาพเราก็จะดูในแง่ของภพอัตตะอัตตะสัมพันธ์กับปุตตะสัมพันธ์กับกัมมะนะครับสัมพันธ์กับอาตมาสัมพันธ์กับนาวัง อันนี้เนี่ย ไม่ได้ชนภพเสียก็ถือว่าเบาใจได้ระดับหนึ่งแล้วก็เรามาเช็คอีกตัวนึงก็คือเป็นตนุนะครับเป็นดาวศุกร์ตนุสัมพันธ์กับปิตานะครับ สัมพันธ์กับทาสาสัมพันธ์กับสิทธิโชคสัมพันธ์กับธนังอันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้ชนเสียไม่ได้เจอภพเสียเพราะฉะนั้นสุขภาพของคนเกิดวันอังคารวันนี้ก็ถือว่าโอเคหายห่วงได้ครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องน่าห่วงเท่าไหร่ เอ่อออกมาก็จะเป็นในแง่ของคนเกิดวันอังคารเนี่ยสีที่นำโชคส่งเสริมคนเกิดวันอังคารตามวิชาของทักษะก็คือเป็นสีเหลือง หรือสีแสดนะครับสีเหลืองแก่หรือสีแสดหรือสีส้มนะครับแล้วก็ทิศที่ส่งเสริม ก็คือยังคงเป็นทิศตะวันตกนะครับ โอเคดวงที่ทายในวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นดวงของดวงทั่วไปนะครับอาจจะไม่ได้เจาะจงสำหรับผู้ใดผู้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ฟังเป็นแนวทางไว้นะครับ แล้วก็ วิชาที่ทายในวันนี้เนี่ยเนื่องจากครูหนุ่มรหัสพยากรณ์ก็อาจารย์สอนวิชาเลขเจ็ดตัวเข้าฐานที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติถ้าสนใจที่จะเรียนวิชานี้ก็ติดต่อ มาที่ เพจรหัสพยากรณ์หรือ ไลน์ แอดข้างล่างได้ครับ เพื่อที่ติดต่อถ้าสนใจแล้วก็สำหรับดวงที่ทายในวันนี้ผู้ที่รับฟังแล้วเนี่ยมีผลตอบรับในแง่ของดวงยังไงก็ ช่วยคอมเมนต์กลับมาด้วยนะครับจะได้ทราบผลว่าดวงที่ทายไปวันนี้เนี่ย สัมพันธ์กับคนได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับโอเคงั้นก็ พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ